ท่านผู้ชมคะการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพบางครั้งจำเป็นต้องใช้เงินลงทุน แต่ถ้าลงทุนแล้วระยะเวลาคืนทุนได้เร็วก็ถือว่าคุ้มใช่ไหมคะ วันนี้จะพาไปดูบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ เขาลงทุนในการประหยัดพลังงาน ระยะเวลาคืนทุนเพียงแค่ 1 ปีครึ่งค่ะ มาดูเทคโนโลยีปฏิวัติการลดใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรม สามารถเห็นผลประหยัดพลังงานได้ 8-12% ค่ะ คุณไกรฤทธิ์นินคูหา อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาจ้าง ปรับปรุงและพัฒนาประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ระหว่างบริษัทไทยนิปปอนสตีลเอนจิเนียริ่งคอนสตรักชั่นคอร์ปอเรชั่นจำกัด กับบริษัท WSI จำกัด ซึ่งเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีอัลต้าซึ่งใช้เทคโนโลยีตัวนำยิ่งยวด หรือ Superconductor ในการทำงานเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลของกระแสไฟฟ้าโดยรวมของระบบ และไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานปกติ ซึ่งจะทำให้มีอัตราการประหยัดพลังงานได้ 8-12% ค่ะ
มุ่งหวังที่จะให้เป็นตัวอย่างนะครับของ การลดการใช้พลังงานนะครับโดยติดตั้งอุปกรณ์โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่าไฟมันก็ลดลง
คาดว่าการใช้พลังงานจะลงได้ถึง 8-10% เหรอคะ
ใช่ครับเฉพาะอุปกรณ์ติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ไปอย่างเดียวนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ในที่ใช้เป็น superconductor นะครับเข้าไปเรียงกันในระบบของการใช้ไฟทำให้การใช้ไฟเนี่ยลดลง
ผู้บริหารบริษัทไทยนิปปอนสตีลบอกว่าการลงทุนเพื่อประหยัดพลังงานครั้งนี้ลงทุน 840,000 บาท เพียงแค่ 14 เดือนก็สามารถคืนทุนแล้วค่ะ ความร่วมมือดังกล่าวเป็นผลมาจากการประสานงานของศูนย์อนุรักษ์พลังงานแห่งประเทศไทย และบริษัท WSI จำกัด โดยเบื้องต้นผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจ และในอนาคตคาดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ในการอนุรักษ์พลังงาน ที่เกิดจากการปรับปรุงระบบกระแสไฟฟ้า โดยไม่ต้องลดโหลด และไม่ต้องปรับลดแรงดันไฟฟ้า ซึ่งช่วยให้ภาคธุรกิจไม่ได้รับผลกระทบต่อประสิทธิภาพจากการผลิตด้วยค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าไปรู้จักกับยุวทูตกรีนทีนกันค่ะ ร่วมค้นหาพลังงานทางเลือกโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย